กลับมาในช่วงสุดท้ายนี้ของเม้าส์มันส์คันปากคุณผู้ชมนะครับช่วงนี้ขอขอบคุณทางด้านของผลิตภัณฑ์นี่เสริมอาหารเลยนะครับดูแลเรื่องของช่องท้องปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อแสบกระเพาะหรือว่าจะเป็นพวกที่เป็นกรดไหลย้อนแบบนี้คารามินชันตรา บี จี ช่วยคุณได้นะครับวันนี้หนึ่งกระปุกมีสามสิบแคปซูลด้วยกันครับกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทนะฮะแต่วันนี้ซื้อห้ากระปุกราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นโปรดีแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวเม้าส์มันส์คันปากโทรเลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่นะครับหรือที่แลสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับอ่ะมาในช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะครับสั่งปลดมิสแกรนด์ชลบุรี สองพันยี่สิบสาม เกิดเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะมีการรายงานว่าเพจมิสแกรนด์ชลบุรีเองเนี่ย ได้ขึ้นว่าปลดนะทางด้านของทางด้านมิสแกรนด์ชลบุรีประจำปี สองพันยี่สิบสาม ออกจากตำแหน่งนะครับเนื่องจากนะฮะไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้นะฮะเนื่องจากกองประกวดมิสแกรนด์ชลบุรี สองพันยี่สิบสาม ครับมีความจำเป็นต้องขอปลดนะฮะนะมิสแกรนด์ชลบุรีประจำปี สองพันยี่สิบสาม ออกจากตำแหน่งเนื่องจากไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ที่กองประกวดมอบหมายให้ได้อย่างเหมาะสมและไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบกิจกรรมและเงื่อนไขที่ทางกองประกวดมิสแกรนด์ชลบุรี สองพันยี่สิบสาม กำหนดซึ่งขัดต่อภาพลักษณ์นะฮะบริบทที่กองประกวดมิสแกรนด์ชลบุรีตั้งเอาไว้ ส่งผลให้ทางด้านของนะฮะทางด้านของกฤษฎาพรเองนะฮะก็เป็นคนที่ได้มงไปของมิสแกรนด์ชลบุรีปีนี้ขาดคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์ชลบุรีนะครับทางนี้ครับกองมิสแกรนด์ชลบุรี สองพันยี่สิบสาม ครับได้มีการพิจารณาครับเห็นสมควรขอแต่งตั้งทางด้านของนางสาวรัตรพีธรรมใจกุลครับสาวคนนี้เป็นรองอันดับสองมิสแกรนด์ชลบุรี สองพันยี่สิบสาม เข้ารับตำแหน่งมิสแกรนด์ชลบุรีในปีล่าสุดเพื่อดำรงตำแหน่งแทนในฐานะมิสแกรนด์ชลบุรีต่อไปและมีผลตั้งแต่วันนี้หนังสือฉบับนี้เป็นต้นไปนะครับซึ่งเราจะได้เห็นนางสาวรัตรพีบนเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม อย่างแน่นอนนะครับงานนี้ไปมองคอมเมนต์ที่หนึ่งคุณผู้ชม คอมเมนต์ก็พูดถึงเยอะว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีปลดเกิดอะไรขึ้น มันขัดยังไงมันไม่เหมาะสมยังไงนะครับบางคนบอกว่าปฏิบัติหน้าที่คนมงไม่ได้ก็ต้องปลดถูกแล้วค่ะนี่แต่บางคนบอกว่าน่าจะชี้แจงให้ละเอียดหน่อยนะปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้เนี่ยเนี่ยไม่ได้เพราะอะไรทำไมถึงปฏิบัติไม่ได้ให้ไปออกงานแล้วไม่ไปหรือว่าอะไรยังไงต้องบอกให้ละเอียดเพราะน้องคนนี้เขาก็มี เอฟ ซี เยอะอยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวต้องน่าจะมีการชี้แจงแหละนะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไป บางคอมเมนต์บอกว่าได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้เนี่ย พี ดี ออกหนังสือเตือนน้องมาก่อนแล้วค่ะนะครับอ๋อ พี ดี เตือนแล้วเหรอเป็นเรื่องอะไรเตือนเรื่องอะไรเนี่ยแค่มีข้อมูลอะไรบ้าง คอมเมนต์ใต้ใต้คลิปนี้หน่อยนะอยากรู้เหมือนกันเพราะไม่ได้ตามเรื่องนี้เลยนะฮะบางคนบอกแอบเสียดายอ่ะน้องหน้าเก๋แล้วก็สวยดีแล้วก็บางคนบอกว่านี่เลยที่โดนแบบนี้เพราะว่าพี่เลี้ยงเอาไม่อยู่นะครับวิเกิดอะไรขึ้น การถูกปลดแบบนี้มันต้องมีเรื่องใหญ่นะคุณผู้ชมการที่นางงาม พี ดี แต่ละจังหวัด ทุกเวทีนะฮะแบบเวใหญ่ๆในแกรนด์สแลมนะ ที่จัดขึ้นมาเนี่ย มีทุกเวทีจริงๆนะที่แบบว่าเด็กมันมีปัญหาแม่เต่าเองก็เลยเคยเล่าให้ฟังเยอะว่าเด็กมีปัญหาเยอะมาก โอ้ยตอนประกวดดีมากเลยแต่พอได้ได้รางวัลได้มงไปปุ๊บ มันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะนะฮะแล้วก็ พฤติกรรมเปลี่ยนไปนิสัยเปลี่ยนไป ความรับผิดชอบเปลี่ยนไป ซึ่งตอนที่อยู่ในกองเก็บตัวก็ดีอะไรก็ดีเงี้ย มันดีหมดไงมัน perfect ไงมันก็เลยได้มงได้รางวัลไปแต่พอได้มงเสร็จปุ๊บอ้าวถ้าแท้ออกจบ ทำอะไรไม่ได้ กองก็ต้องปลดเพราะว่าถ้ากองไม่ปลดปุ๊บมันจะเป็นเนื้อลายนะครับที่ขืนส่งไปที่เวทีใหญ่พี่ณวัฒน์เอาตายแน่นอน ฉะนั้นคนที่จะเป็นตัวแทนแต่ละจังหวัด พี ดี ต้องคัดสรรกลั่นกรองและเจียระไน ให้ได้เป็นเพชรเม็ดงามที่สุดเท่าที่จะทำได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าจุดเก้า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 จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มันต้องได้เลย ขึ้นเวใหญ่แล้วขึ้นมิสแกรนด์ไทยแลนด์แล้วอะ ถ้าไปทำตัวไม่ดีอะจบเลยนะ เราจะโดน พี ดี ก็จะโดนติงด้วยและมีผลต่อลิขสิทธิ์ในอนาคตด้วยอันนี้ต้องต้องต้องดูดีๆนะครับแต่ว่า สำหรับคนที่โดนปลดไปในรอบนี้เนี่ยมันเกิดจากที่ สาเหตุอะไรเดี๋ยวเราต้องรอดูการแถลงอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะมานะครับปิดท้ายในวันนี้นะครับนางงามเหมือนกันคุณผู้ชมครับแอนนาเสือครับเราอยากไปเดินทางไหนนะอยากไปเดินทางไหนคือหมายถึงว่าอยากจะไปทำงานด้านไหนต่อเนี่ยนะครับหลังชวดมงกุฎระดับโลกไปนะครับล่าสุดแอนนาเสือครับเปิดอกพูดคุยกันแบบบรรเลงเลยนะฮะหลังผ่านศึกระดับโลกมาชี้ว่าก้าวต่อไปของเธอจะเป็นแบบไหนนั่นเองครับถามเลยว่าแอนนาหลังจากนี้เนี่ย step ต่อไปของเราที่วางไว้เป็นแบบไหนจ๊ะแอนนาบอกว่าทำทุกอย่างเลยอยากทำทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายในวงการบันเทิงเลยเพราะว่าเวที Miss Universe ได้เปิดโอกาสให้เราได้เยอะมากนอกจากเรื่องของการวงการบันเทิงก็มีส่วนช่วยเหลือเรื่องของสังคมด้วยไหนๆเราก็เป็นตัวแทนและเป็นกระบอกเสียงเหมือนซอฟต์พาวเวอร์แล้ว ก็อยากทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับแต่ว่าหลังจากที่ วงการบันเทิงเนี่ยแอนนาคิดที่จะเรียนต่อด้วยทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแต่ว่านะตอนนี้ทำทุกอย่างให้เต็มที่ไปก่อน ทำให้เต็มที่ทำให้สุดๆไปก่อนเพราะว่าถ้าโอกาสมันมาแล้วแอนนาเสือเป็นคนสวยนะฮะเล่นละครเขาก็เคยเล่นละครมาก่อน ถ้าร้องเพลงได้ก็ร้องอะไร ทำไปก่อนและถ้าอิ่มตัวค่อยไปเรียนหรือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเท่าไหร่นะนะแอนนานะถ้าไหวนะคราวนี้มองไว้ว่าจะเรียนต่อด้านไหนครับแอนนาก็บอกว่าตั้งแต่ประกวด Miss Universe Thailand มาจนถึงตอนนี้รู้สึกว่าเรื่องของจิตใจมันสำคัญมากจิตวิทยาต้องไปเรียนแน่นอนนะคะรู้สึกดีใจทุกครั้งที่ได้พูดคุยกับคุณครูหรือใครสักคนที่รู้สึกว่า พูดแล้วมันทำให้มีการจะลงใจมากยิ่งขึ้นทำแล้วให้รู้สึกว่าเอ้ยมันมีจิตวิทยาในการคุยมันรู้สึกดีมันรู้สึกชื่นใจขึ้นแบบนี้ แอนนาบอกว่าน่าจะไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาอย่างแน่นอนครับบอกตอนนี้ไม่ได้กำหนดว่าเท่าไหร่แต่ก็จะอยู่ในช่วงสัญญาของ ที พี เอ็น ประมาณนั้นจริงๆก็ทำเรื่อยๆเพราะอนาคตเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาก็คือเรื่องของสัญญานั่นแหละแอนนาเสือเนี่ยก็เป็นคนที่สวยค่ะแล้วก็สามารถที่จะไปเล่นหนังเล่นละครได้นะครับส่วนเรื่องร้องเพลงยังไม่รู้ยังไม่เคยเห็นนะยังไม่เคยเห็นน้องร้องเพลงนะครับ ถ่ายแบบได้แน่นอนโฆษณาได้แน่นอนเดินแบบไม่ติดหรอกน่าจะได้นะครับมีงานไหนอีกอะ พิธีกรเหรอพิธีกรก็น่าจะได้นะ นะพิธีกรน่าจะได้นะแต่ว่า ไม่รู้สิจะไปพิธีกรแนวไหนก็ต้องน่าจะอีกเรื่องหนึ่งนะครับเอออ่ะอันนี้ก็เป็นมุมมองของแอนนาเสือที่เปิดอกแล้วก็เปิดใจคุยกับพี่ๆสื่อมวลชนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับหมดเวลาแล้วนะฮะเวลาของเราไปไวมากนะครับแต่อยู่คนเดียวเนาะ อาจจะแบบว่าพูดไม่เยอะมากเพราะว่าเราไม่ได้มีคนมาคุยกันแต่ว่าพยายามคุยกับคุณผู้ชมนะครับคุณแม่ติดภารกิจจริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณแม่น่าจะมาปกติแหละนะครับวันนี้ขอบคุณด้วยทุกคนเลยที่ติดตามรับชมแล้วกันนะครับและขอบคุณด้านหน้านี้กับทางด้านของคอมพิชันตรา บี จี คุณผู้ชมดูแลเรื่องของช่องท้องเราท้องอืดท้องเฟ้อปวดท้อง เอ่อโรคบิดนะฮะปวดท้องบิดบิดอาหารเป็นพิษขึ้นเหียนอาเจียน มวนท้องกรดไหลย้อนขมิ้นชันตราบีจีช่วยคุณได้ครับวันนี้หนึ่งกระปุกมีสามสิบแคปซูลด้วยกันนะฮะกระปุกละ สองร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้ถ้าคุณซื้อห้ากระปุกราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับสนใจรีบโทรเลยเบอร์นี้อย่าช้าจ้ะศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่แหละสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับฝากคอมเมนต์นะคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยรวมถึงมี TikTok ไฮไลท์เด็ดๆทุกวันที่ TikTok Big Bear Channel นะครับอย่าพลาดแล้วกันวันนี้โอมและทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะครับฝากไว้ด้วยเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ